จะเป็นกำลังถ่ายรูปพี่น้องตอนนี้นะพี่น้อง
กล่องไม่ดีมันหมดเด็ก กองล้างผมงามกล่อง
ของล้าง
มันใช้
อืมเออเออพี่น้องฮัลโหลฮดหนามเด้อนี่ ปีใหม่เพิ่นว่า ผู้สาวหวันหวยเด้อพี่น้อง จะดึกเสนาคอยพี่น้องเขาจะดึกเสนาคอย มันสิออกอยู่บ่วะสีเตยบ่ออกเอาพี่ใส่ มาแม่มาแม่ ไม่ไหว
แล้วก็เธอมาปีสองพันสิบสอง มันก็ขูดเอา เนี่ยสีเนาะขูดมันก็น่ะ เห็น
ต้องมืออะไร
<laughs>
เด้อปีใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีเอาไว้ชีวิตสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเป็นโฮโพใส่ให้ลูกให้หลาน ให้สอบผ่านได้ไหม
แซ่ให้ลูกหลายๆแซ่ทุกซอกแซ่ให้ทุกกัน
เสียให้อยู่ด้วย
อยู่ดีมีแห้ง
ฮะเดี๋ยวอย่างนั้นนะ วัดไว้หนึ่งว่ะ วัดล้างไว้หนึ่งอ่ะ วัดล้างหนึ่ง สบายดี สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าทักทายสบายทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ปานกลางทุกคนนะพี่น้องทักทายสบายดีวันสงกรานต์วันที่สิบหกเนาะพี่น้องคลิปนี้กะดีมสีผ้าพี่น้องฮะ อัน เอาเก็บภาพบรรยากาศบุญสงกรานต์ที่ลาวนะพี่น้องวันนี้สิพาสอนไปหากินเรากินตำกันเนาะพี่น้องรู้สึกว่าอยากกินเนี่ยมันจวดๆจัดๆนั่นสิเบิ่งบรรยากาศในหนทางนะพี่น้องบรรยากาศสงกรานต์นะฮดฮดน้ำนะพี่น้องไปหาให้ผู้บ่าวป้าแปลกมาเด้อ <laughs> ได้พี่น้องสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อ อ่อนห่างหายไปจากมือแล้ว
ประมาณสิบป่ะ
ประมาณสิบกว่ามือแล้วพี่น้อง ห่างหนาหายตาไปโดนเนาะ แต่เพิ่นก็ยังสิเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นยังแบบ เพิ่นยังเพียยังบ่พอโทรศัพท์เพิ่นสิแดดสมาเล <laughs> วันนี้ดิมสิพาพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศเนาะเดี๋ยวสิพาไปลักเบิ่งไม้เหลืองเต็นนะพี่น้อง หมู่เพิ่นมานำเอา
เอาไปทาย
เต้นหรอ
เอาทายได้ไหม
เฮ้ยนะนะนะพี่น้อง
มีแห้งเด้อ
เนี่ยอยู่ดีพี่
ดีมสาวลาวสิบแปด
ดีมีแห้งเด้อเมียมาเมียมา
พี่น้อง
เด้อปีเก่าพันไปปีใหม่มาอยู่ดีแห้ง
พระเจ้าโหดเฮาเด้อ
เด้อ
อยู่ดีโหดนะพี่น้องเอากับพี่ไว้โหด
เปิดตู้เลยแม่เปิดตู้เลยแม่
อ้าวสิทายหายทายเลย ไปได้อยู่ไว้ทางนั้นนะ แบตหมด มาเพียงมาเพียง บอกฟานพี่น้อง เต็มหนาวอ่ะ เนาะ
จอดจอดอยู่จอดอยู่
อ่ะจอดในฮดเลยจอดในฮดเลย
เอาเอาน้ำที่
พี่น้อง เจ้าฮด
รถนี่นี่ รถนี่รถนี่เปื่อน
พี่น้องให้อยู่
เอาไปเอาไป เอานี่เอาอีกวะจ้ะ
เอาคอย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 
เว้ยมีสัตว์เดือ
ห้ามยืมเนี่ยเอื้อยจิล่างหนาข้าหนึ่งล่ะ เอื้อยล่างหนาก็เนี่ยข้าหนึ่ง
ล้างมาให้ขึ้นตาล่าง
ตั้งมาข่อยแน่
อันนั้น เขากล้องอ่ะ
จะดึกเสนาคอยพี่น้องเขาจะดึกเสนาคอย
พวก
มันจีออกอยู่บ่วะสีเตยบ่ออกเอาพี่ใส่ล่ะ
ออกแล้ว ออกสีพื้นบูลูกใส่สบู่สีพื้นสีพื้นช้างมันมือนก็ออกหรอก
โอ้มืออืดพูดมาละ
เออ
พี่น้อง
สีพื้นไหน ถ่ายเขาดู
ขอชิมไม่คุกซับโบยเพื่อน สอคุมวัดสบายดีล่ะ
สบายดีดู สบายดีกองสบายดี
สบาย จะซื้อไว้อาจารย์ <laughs> ปังขอบใจเด้อ พี่น้องสแหลบ้านหน้า
สบายดีพี่น้องมาได้ส่งค่ะ
สแหลฮะก็ไม่ส่งผ้าอันนี้สะอ่อนคืองามแต่สะอ่อนนะ
ดู
อ่อนมาอยู่นะเพียนสะท้อนแสง
มึงนะ
ผู้บ่าวน้อยดึกสีใส่เพิ่นพี่น้อง
เอาเห็นไหนผู้สาวเจ็ดสีนะส่ง
เสียน
โตผู้สาวเจ็ดสี
อันนี้เศร้าครีมนะพี่น้อง
สบายดี
เศร้าครีมคิวดก
แพ้ได้นะไปลินน้ำ
อันนี้ไปยืนที่อย่างเดียวดูเสือ
แพ้ได้เสียเสือแบบเดียวกันเนาะ อะไรเสีย สิมาลินน้ำก็สั่นแหละ
สิบันหลินนาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย
ลินน้ำอยู่ฮะ ว่าเด็ดว่าเด็ดไล่เขาแกะจะ
มามาซื้ออันของกินพี่น้องมาแต่อันว่าสิไปกินตำไปแล้วพอดีเลยพ้นออกมาก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องฮะเด้
ผู้สาวเจ็ดสีเด้อ
หนึ่งสอง จะเขียนลืมบ่
เจ็ดจะบอกพี่น้อง
เห็นอยู่บ่พี่น้องโอ้ยสีเสือที่มันคือสีเดียวนะ
สามสาม
เออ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 
มันคือบ่แจกวะ
เป็นกำลังถ่ายหูปพี่น้องตอนนี้พี่น้อง
กล่องไอ้ดีมันบ่แจก กองล้างผมงามกองเดียว
ของล้าง
มันใช้
อืมเออ จอดให้วัดจอดให้วัดผมมีคนไปวัดฮะฮัลโหลให้วัดได้เลย พี่น้องฮัลโหลวัดหนามเด้อนี่ ปีใหม่เพิ่นว่า ผู้สาวบันหวยเด้อพี่น้อง เอฟซีเพิ่นว่า
นี่จะแล้ว
ไปไปหาเราบ้านมันจังแน่เห็นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็นั่งปัสนาอยู่เนาะพี่น้อง ไปเพื่อนเจ้าดาวก่อน
มาส่งแล้ววันงาน
ฮะ
ส่งแล้ววันงาน
ต้องละ ตีกองแรงพี่น้องวันซินเนี่ยมันเนี่ยตีกองแรง
เป็นแบบซึ้งๆนะคะเด็ก
เมื่อนี้สะออดผ้าสะออดมาโฮดเนาะพี่น้องเพราะว่าดีมเนาะโฮดแล้วโทษตัวโฮดคู่มือบ่
เสียง
ตอนนี้กำลังตีกองเพลนนะเออตี
ตีกล่องให้คนมาโพส
ตีกอง แมนบ่ตีกองวันซินมาแมนบ่เนี่ย
นี่แต่กตีเขาคนมาวัน
วันศิลพี่น้องวันศิลวันศิลค่ะโฮดแต่ตอนโฮดใดก็ได้บ่เถอะอืมโฮดนะคะพี่น้องโฮดโฮด
เออ
โอ้ยโทษอย่านะโทอย่านะโท
พระน้อย
อืมตอนนี้อยู่ที่วัดไฮโศกด้วยพี่น้องรู้สึกว่าสงตุลวงถึงหน้าเด้อเนี่ยฮะ
อันนั้นอ่ะ
ก็เลยไม่อ่อนสดาตวงเอาน้ำขี้ผะใส่อะไรอยู่เนาะ
ใส่หัวอีแดงนี่
อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง
ที่ให้สุดท้ายเพื่อนตัวไปโทษ
ตอนนี้อยู่วัดเนาะพี่น้องอันเฮาเฮามาโฮดแล้วมื้อนั้นแล้วสิมื้อนี้ก็สิโฮดอีกมื้อมื้อได้ขึ้นโทมอื่นเนาะ
มืออื่นตบกองมาถ่ายนี่เฮ้ย
ฮะ
มืออื่นตบ
พี่เชื่อวัดไต่ก็มีบ่
ก็มีนะว่าเนี่ยมัน
เออ
ในในอีทิพย์อยู่ไหน
พ่อก็ไปวัดปราสาทแล้ว
ไปแล้ววันนี้
แล้วถ้าก็ไปวังเสาร์ว่านี้ไปเหมือนอย่างกันเฮ้ยมันมาบอกเลขเนี่ย
นี่เที่ยวเฮ้ย
เพิ่งแตน
เฮ้ยไหมคาม
ฮะ
ไหมคาม
นี่นะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
แมนเฮ้ยมันนั่นแหละเอออันนี้ผ้าอันนี้เป็นแกะสลักเอาไหมคามเห็ดนี่คือห้างเพิง
เฮ้ยผ่านละ
<laughs> ห้างบักใหญ่
ต้องยานบ่เนี่ย <laughs> บรรยากาศไม่น้อยเอ๊ะสนะแล้วตาแล้วว่าดีเถอะ
เฮ้ยบ่ได้โฮสเฮ้ย
วัดแต่วัดอันนี้แล้วนะ
โธ่
วัดที่ลุงมันบอก
เพิ่นบ่ให้โฮสอยู่นี่
มีแต่อยู่ลุง
มันมันอันนี้
คนเอาไปลงลุมค่ะไม่เศร้าว่าเดี๋ยว
มัน มันเปื้อนเพิ่นเลยบ่ให้โฮสโฮสมื้อเดียวป้อคือสิแม่นสิได้ถิ่มเลยนะเสือตัวนี้เนาะ
อยู่โยสีเนาะ
บ่เป็นตาใส่ได้เสือขาวเสือเพียงน่ะพอดีเสือแตงเลยเนาะแบบใส่สี สภาพน้องน่ะ <laughs> เรียบร้อยโต๊ะหัวนี่เฮ้ยมันหยอดหยอดได้หลายนะ เศร้าขายเด้อเพิ่นว่า
เข้าไข่เด้อค่ะเข้าไข่เด้อพี่น้อง โพสต์เนาะพี่น้องมี เอฟ ซี ถามว่าดีมมาเกิดวันเพี่พี่น้อง ไปถ้วยถือวันไม่อ่อน อ่อนเด้
วันอาทิตย์
เออ <laughs> วันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง <coughs> ดีมเกิดวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องอู้แขนสะอ่อนอะไรอ่อนแขนเครื่องคือสีนี่
เด้
สีม่วง โทษโทษมาเบิ่งในกล่องเออ
ใช่
ทีวีมาเบิ่งทางกล่องเลยเถอะ มันคือออกม่วงๆว่ะ เนี่ยหรือว่ามันสะท้อนแสงมาเนี่ย เออ
ใช่
เด้
เออผิวมัน
เออผิวขาวโอ๊ยขาวออก โพสอีกเนาะพี่น้อง โพสอีกมื้อนี้ พาสะอ่อนมาโพสมื้อนี้ อืม อืม
ที่มังงะเป็นผาดังงง ดอกบัวงามใช่ปะ ดอกบัว เอา
ไปโฮสหรือไม่สะอ่อน พาสะอ่อนมาเขาวัดเนาะพี่น้องเพิ่นเขาวัดแล้วเพิ่นออกฮ้อนเด้อเนี่ย
หนาวเด้
<laughs> เพิ่นออกฮ้อนกับอันหนาวๆนะสะอ่อนน่ะดิมก็เลยพาเพิ่นมาเขาวัดแน่
เพื่อแต่ว่าเขาจะเอาให้เป็น
พี่น้องหลังจากโพสพระแล้วเฮาก็สิ
อู้พญานาค
เมื่อยเนาะพี่น้อง
นางจอกเด้
เอ้า
ดีม
โอ้
ดีมแล้วโฮสนะต้นสาย
โพสได้เสียดีบ่ได้เหรอโพส
อ้าวบ่โฮสใช่ปะ
อ้าวสิเจ้าโพสน้ำลังหมู่
เอามา เอาปลาไว้หันมา
เขาโพสก่อนหมู่เฮ้ยว่าข่อย
มันถือโทรศัพท์
ไปไปไปถึงน้ำซีให้มันโซ่เหรอ
ไปกับโฮสมากับโฮสพี่น้องเอ้ย
เย็น
อุ้ยมา
น้ำก็ไม่เย็นเลยปะ เดี๋ยวอันนี้เลย พี่น้องตอนนี้กำลังอยากปลาหมึกอยู่นะ ลุงเพิ่นซื้อมา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะ นั่งอยู่เพิ่นมาแต่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเพิ่นมาแต่ตัวเติบแล้วที่สองทิศแล้ว นี่ อยู่น่ะสาวตอนนี้เนาะ เขาก็สิ นี่
ให้ได้กินทุกเดือน
เลี้ยงปลาหมึกพี่น้อง
ผู้ใดกินเป็นก็บ่เบิด บ่ได้กินให้เบิดก็เบิดแต่ว่า
กิน
ไปยืนเบิ่ง
พี่น้องมาเด้อกินข้าวอันลุงเพิ่นซื้ออันนี้เนาะมาสู่ลูกสู่หลานสู่น้องสู่
แล้วเบิ่ง
เสียแต่บ่มีน้ำแล้ว
น้องกิน อันเด้ สองลูก
เป็นสนามเป็นเป็นสนามฟุตบอลเพิ่นนี่
ช่องอัน พญาไพ่
สองสองวงเนาะมัน
สองพญาไพ่ Channel เด้อพี่น้อง
ปวดหัวเลยนี่เจ็บหัว
ฝากติดตามเลยเด้อไปรีบแชร์ให้เป็นภาษาอังกฤษ
หมอหมอระบาหมอก็บ่รู้ว่าเป็นอะไร
สองคนนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง ตอนนี้ดิมกับกำลังสิกินนะ
กลาง
บอกห่วงมันมือกล่องให้อยู่ตอนนี้ ก้านหัวไปเลย เอ้ยบอกฝากไว้สิ
มันกว้างเนาะ
พี่น้องตอนนี้ดิมก็มาหอเทือนมาทีเหยียบหอยน้องมื้อนี้กะตอนแรกว่าสิไปกินตำอยู่บันซอกเนาะไปแล้วเด็กหน่อยเขาดินน้ำซีพี่น้องถือกหนาดิม หนายังไงซีฝัดซีหยอมเตยเนาะสะอ่อนก็ลักสิจอดรถเบิ้งพะเนาะ เลยถือเสือสะอ่อนเนาะก็เลยโค้งมาทางนั้นก็เลยขออันล้างน้ำเด็กหน่อยก็มา ไปกินเขาอยู่ในหางในบ้านเนาะไปเห็นเสาเหล่เสาขี้นที่มันไปดินเนาะที่มันฮะก็มาแต่ทรงผาพี่น้อง เจอกันพาเลาะบาทเลยก็ไปหัว อันพาสะออนไปหดผาอยู่วัดกาอีเฮสดาวนะพี่น้องคลิปนี้กะสีไหวซ้ำนี้เด้อพี่น้องบรรยากาศเมื่อที่ซานกับสีปั๊มหันนี่เนาะพี่น้องเนาะมันบ่คือคืนคือนี่เนาะมันกะอยู่ในโควิดโควิดเนี่ยไปกะดินบัตรไผแลนมันเนี่ยพี่น้องคลิปนี้ก็พอกันไหมคลิปหน้าได้ทุกคนเด้อสบายดีอยู่ดีไม่แห้งไว้สิผู้สุขคนเด้อ